สแกนพอจะสแกนปุ๊บอ่ะสแกนได้แล้วสแกนได้แล้วทีนี้ก็ยืนยันการชำระ พอกดยืนยันการชำระปุ๊บ ขออภัยค่ะ ไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้กรุณาลองใหม่อีกครั้ง อะไรยะ สวัสดีครับ อยากรู้ใช่ไหมครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เออ ว่าทำไมแอปเป๋าตังนี้ล่ม ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะ ตอนที่ว่าผมมันไปที่ตลาด แล้วก็ไปที่ร้านขายของชำผมไปตลาดแห่งหนึ่งที่แถวริมคลองนี่แหละ แล้วเราก็ไป อ่าซื้อของ พอเราซื้อของเสร็จปุ๊บ ผมก็บอกอ่าแม่ค้า เราชนะแม่ค้าก็โอเค สแกนเปิด คิว อาร์ code ให้เราสแกนแล้วก็เปิดเปิดเปิดแล้วก็กดรหัสเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเข้าไปที่แอปเป๋าตังปุ๊บ พอเด้งไปที่ว่าใช้สิทธิ์ ไทยชนะ พอกดปุ๊บ มันขึ้นคำว่าขออภัยค่ะ ไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่เราก็แบบ เออก็โอเค แม่ค้าก็บอกเออได้ยังคะลูกค้า เราก็บอกเออแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับพอดีระบบมันให้เด้งให้เราทำมาใหม่ เราก็กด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 แล้วเราก็สแกนพอเราสแกนปุ๊บมันก็บอกขออภัยค่ะ ไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง แม่ค้าก็แบบหน้าตาแบบ นะเดี๋ยวมีลูกค้าต่อนะอะไรอย่างนี้หน้าตาแกบ่งบอกเลยอ่ะ แม่ค้าก็ หมดพอดี คิว อาร์ code เขาหมดพอดีเขาก็ต้องเข้าใหม่แล้วก็กดเงินที่เขาต้องให้เราสแกนจ่ายไปปุ๊บแล้วเขาก็ยื่นให้เราอีกโอ้ย กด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 ไออีกคนนึงอ่ะที่อยู่ด้านหลังเราอ่ะเขาควักเงินสดเขาจ่ายเลยไอเราก็มองไอคนข้างหลังพอพอพอจ่ายปุ๊บมันก็เดินไปเลยเขาก็ไม่เขาไม่ได้มองเรานะเขาก็เดินไปเลยเราก็มองมองซ้ายมองขวา ตอนแรกอ่ะก่อนที่เราจะมาร้านเนี่ย เห็นหลายคนอ่ะยืนยืนอยู่หน้าร้านนานนี่ไม่รู้ว่ายืนทำไมนานทำไมไม่ออกก็เห็นกดจิ้มจิ้มโทรศัพท์พอเราพอเราไปซื้อของแล้วเราก็ พอเราเจอได้ตัวเองเออว่ะเออเราเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขายืนอออยู่หน้าร้านกันเต็มเลยแล้วก็ยืนกดจิ้มจิ้มโทรศัพท์ทำไมไม่ออกสักทีอ๋อ เป๋าตังมันล่มโอ้ยแล้วกว่าจะได้นะ เป็นสิบครั้งอ่ะเป็นสิบครั้งมันถึงจะเปิดระบบสแกนเราเปิดระบบสแกนปุ๊บคราวนี้พอกดสแกนปุ๊บก็กดยืนยันการสแกนก็คือยืนยันตัวเงินที่เราต้องกดยืนยันพอกดยืนยันปุ๊บคราวนี้ได้ปุ๊บ วู้ย โชคดีจริงๆเหมือนเรายกภูเขาออกจากอกกันอืมคือเรารู้สึกตื้นตันใจมากเลยเพราะว่า ทำอะไรมาเนี่ยกว่ามันจะสำเร็จเนี่ยอันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจเราอย่างหนึ่งอ่ะเออเราสามารถเอาชนะ ระบบร่มเราได้ ระบบร่มเราได้ เราชนะระบบร่มเราได้เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะ โอ้ยแล้วเป็นอย่างนี้นะหลายวันมากหลายวันเลยนะเวลาไปซื้อของซื้ออะไรนี่โอ้โหยิ่งช่วงตอนเย็นนี่ โอ้โหพอ พอเราแบบกดสแกนปุ๊บมันเด้งเลยบางทีเรากดรหัสผ่านที่จะเข้าไปเป๋าตังปุ๊บพอเรากดเข้าไปเท่านั้นแหละมันก็เด้งออกมามันบอกว่าขออภัยค่ะเวลาทำรายการใหม่อีกครั้งอะไรเงี้ย เราก็แบบอืมเราก็กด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 โอ้โห กว่าจะได้ของมาอย่างนึงนี่คือแบบใช้เวลานานมากกว่าจะล่มก็ล่มนานเหลือเกิน มันก็เลยมีข่าวที่ว่าประชาชนบางส่วนที่เขาร้องเรียนไงว่าเออกระเป๋าตังค์เนี่ยเราไม่ต้องผ่านเป๋าตังค์ได้ไหมคือแบบรัฐช่วยจ่ายเป็นเงินสดเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารัฐนั้นก็เข้าใจทางรัฐเพราะว่ารัฐเขาก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมการอ่าซื้อซื้อขายของกินของกินของใช้บางส่วนที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันแต่ส่วนมากจะเน้นไปทางของกินของยังชีพในแต่ละวันอ่าเข้าใจแหละเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้ารัฐเนี่ยเอาเงินมาให้เป็นเงินสดโอนเข้ามาให้บัญชีแต่ละคนแต่ละคนที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยเขาบางคนเขาไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อบุหรี่หมดไงเราก็เข้าใจตรงนี้ว่ารัฐเขาก็พยายามสนับสนุนการส่งเสริมการซื้อขายซึ่งกันและกันระหว่างผู้ซื้อกับแม่ค้าพ่อค้าอันนี้ก็เข้าใจกดมันล่มนะโอ้โห แม่เจ้ากดเท่าไหร่กดเท่าไหร่ก็กดไปเถอะเด้งออกเด้งออกเด้งออกตลอดแล้วคนอื่นที่มารอคิวหลังจากเราเขาก็เสียเวลา ไอ้คนที่จ่ายเงินสดอาจจะเสียเวลาแต่ไอ้คนที่ว่าเหมือนเราเนี่ยต้องใช้แอปเป๋าตังเนี่ยโอเคเราเป็นเพื่อนกันนะเราล่มเหมือนกันเราเข้าใจกันโอเคเราคุยกันรู้เรื่องนะแต่ไอ้คนที่ว่ารีบอะรีบจะซื้อจะซื้อเราไม่ได้สมัครพวกไทยชนะโครงการอะไรต่างๆที่รัฐออกมาเนี่ยคนที่ไม่ได้สมัครนี่แหละเขาจะรำคาญเขาจะรำคาญเราว่าเอ๊ะทำไม มันล่มสักทีอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีเขาก็สั่งไปเลยสั่งแล้วก็สั่งแล้วก็ซื้อไปเลยไอ้เราก็ยืนไอ้เราบางทีเราก็ต้องไปหลบข้างๆร้านอ่ะเพื่อเข้ากระเป๋าตังค์ให้สำเร็จเข้าเป๋าตังค์ให้สำเร็จนั่นแหละบางทีเราไปยืนอยู่ข้างๆร้านเขานะเออเพราะว่าเราก็เกรงใจอ่ะคนอื่นเขาก็เกรงใจบางทีเราเดินไปคนที่เขาล่มเหมือนเราเขาก็ยืนออหน้าร้านพอเจอเราบางทีเขาก็หลบให้เพราะเขาก็คิดว่าเราก็จ่ายเงินสดบางทีเราก็จ่ายเงินสดนะแต่บางทีเราก็ไม่ได้จ่ายเงินสดถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินสดเราจ่ายเป๋าตังค์แล้วเวลานั้นน่ะมันเป็นเวลาที่เป๋าตังค์ล่มพอดีโอ้โหไม่อยากจะพูดนะครับมันยาวมากแล้วกว่าจะสำเร็จนี่นานมากบางทีจะซื้ออะไรสักชิ้นหนึ่งอะซื้อลูกชิ้นปิ้งซื้อไก่ย่างเนี่ยสัก ซื้อไม่กี่ไม้หรอกเรากินพออิ่มแม่ยืนตรงนั้นเป็นสิบสิบนาทีสิบห้านาทีอ่ะเออเวลาบดกระเป๋าตังค์ล่มเนี่ย ตรงนี้แหละที่ว่า ทางการเนี่ยต้องแก้ไขเลยนะครับเพราะว่ามีประชาชนหลายส่วนเนี่ยที่เจอปัญหาเหมือนผมเหมือนเหมือนหลายๆคนที่เขาเจอกันนะเพราะว่าการยืนรอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่สนุก ทั้งที่ของเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วเวลาที่เราจะต้องไป ไปทำธุระต่อก็ต้องเลื่อนต่อไปอีกก็เพราะว่ากระเป๋าตังค์มันล่มเราไม่สามารถสแกนได้ในเวลาณขณะนั้นมันก็เลยทำให้เวลาเราเนี่ยเลื่อนกลับไปอีกช้าลงไปอีกทุกอย่างมันก็เป็น step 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 ในการช้าลงไปเรื่อยๆอีกเพราะแอปมันล่มเนี่ยนะครับ ปัญหาเนี่ยที่ผมอยากที่จะแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังให้กับทุกคนแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนหลายคนก็เจอปัญหานี้ไม่ใช่แค่ผมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นมันต้องมีหลายคนและมีเป็นส่วนมากด้วยเวลาเป๋าตังล่มแล้วยิ่งเวลาเงินจะเข้ามาอีก ยิ่งช่วงนั้นอ่ะยิ่งที่ว่าล็อกใหม่ที่รัฐบาลจะต้องโอนเงินเข้ามาให้เราได้ใช้อีกตรงนี้อีกก็ยิ่งล่มเข้าไปใหญ่อีก โอ้โหตรงนี้นี่ต้องคือต้องปรับเปลี่ยนมากเลยนะครับเกี่ยวกับแอปเป๋าตังเพราะว่าใน ในเวลาที่ รัฐกำหนดเนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้ายันถึงห้าทุ่มเนี่ยที่รัฐกำหนดเนี่ย ประมาณเนี้ยคนเขาใช้จ่ายกันเยอะนะครับเราไม่อยากที่จะไปโดนตรงเวลาเวลาที่มันล่มเพราะเราโดนณเวลาที่ตะล่มล่มนี้มันเบื่อมากจริงๆโอเคครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปเรามีหลายอีกเรื่องราวที่เราต้องมาคุยกันนะครับเรื่องราวสาระสำคัญสำคัญในชีวิตประจำวันของเรารวมถึงทฤษฎีสมคบคิดหลายอย่างรวมถึงขนมขนมอะไรเราก็มาเล่ากันหมดเรียกว่าเราเนี่ยจะเป็นตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับช่องของเรา